สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พามาเบิ่งต้นหอม หอมเลยพี่น้องอยากได้หลายคนอยู่จ้ะ ข่อยมีซ้ำนี่เด้อพี่น้อง มันดับแนว หมู่ที่เคยปลูกไว้หน้าบ้านก็ มาจัดงานนำแม่เพิ่นเหยียบเพิ่นย่ำเบิดเนาะคนมาหลายพี่น้องก็เลย มันบ่เมียนบ่ทัน เหลือไว้น้อยๆพอได้ขยายซ้ำนี่ล่ะจ้ะ ก็สิค่อยๆขยายออกไว้ให้พี่น้องเฮาอยู่ดอก สมชื่อว่าหอมเลยเด้อพี่น้องนี่เลยหัวเข่าขึ้นมาเลยจ้ะความสูง ปลูกไว้มันออกดอกให้กินพี่น้องหอมเลยนี่ ฝนตกใส่คักหลายกะมันก็เน่าก็เปื่อย พี่น้องเฮาผู้ที่ได้ไปนำ มีผู้ใดยังแนวแน่บ่กะคอมเมนต์ได้เด้อจ้ะเด้อ เพื่อมีผู้อยากได้ <laughs> ส่งแบ่งกันปลูกจ้ะ ต้นใหญ่ใบหนา บ่ค่อยมีโรคดอกพี่น้องแข็งแรงดี ใส่ฝุ่นให้นี่ แตกกอไว้งามไว้จ้ะ อยู่นี่มีขี้หนูพี่น้องลูกชายเลี้ยงหนูก็ใส่ขี้หนูให้นี่ มันก็เขียวก็งามโดนจ้ะ ปลูกไว้เล็กๆน้อยๆซ้ำนี่ก็ประหยัดเงินได้หลายเติบเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดกับข้าวเฮาก็ เก็บเอาในสวนเฮานี่ล่ะจ้ะ ใครก็ขี่รถไปซื้อเพิ่น5 บาท10 บาทต้นหอมก็ได้ เฮ็ดกับข้าวก็ต้องใส่หอมจ้ะเป็นต้ม เป็นแกงพี่น้องฮอดผัดพู้นละ ใส่นำเพื่อให้มันหอมมีรสชาติ มีประโยชน์มีสีสันเพิ่มขึ้นพร้อม นี่จ้ะ อันนี้ก็ขาดบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามักกิน ต้มก๋วยจั๊บใส่ต้มก๋วยจั๊บ หอมๆจ้ะ ตั้งฉ่าย ปลูกไว้3-4เหง้าพี่น้อง ส่ำนี้ก็พอได้กินแล้วจ้ะ ปีนี้ฝั่งหน้าบ้านบ่ได้ปลูกหยังหลายดอกพี่น้อง ปลูกเป็นบักถั่วนี่กำลังขึ้นค้างจ้ะ บักถั่วแหน่บักพริกแหน่จ้ะนี่ พริกก็กำลังหากเดิน กำลังแตกยอดออก บักพริกก็กล้าเอง บักถั่วก็ช้าแหน่จ้ะพี่น้องถ้ายามหนาว ยามหนาวมันสิขึ้นค้างช้า ซื้อเพิ่นมา20 บาทในมันแบบถุงนั่นล่ะพี่น้อง ได้ก็ปลูกได้ซ้ำนี่ล่ะ ห้าหกหลุมจ้ะก็พอดีตำกินในครัวเรือนเฮา ถ้าปลูกหลายก็ ดูแลรักษายาก ปลูกแต่พอได้กิน อยู่นาก็ปลูกใหม่อีกแล้ว อันนี้ บักอึปลูกไว้สองหลุมพี่น้องนี่กำลังเริ่มออกดอก บักอึก็ถ่าให้มันเท้าเครือ เห็น มันออกหน่วยพุ่นละจังเริ่มเด็ดยอดพี่น้อง หน่วยมันจังสิสมบูรณ์มันจังสิใหญ่หมากดก นี่ กำลังสิออกเครือ ปลูกไว้สองหลุมจ้ะ อย่างละเล็กละหน่อยพื้นที่เฮามันหน่อยพี่น้องหน้าบ้าน ปีที่แล้วข้อยปลูกไปฮอดพูนจ้ะ อ้อมไว้เลย ก็พอได้จอดรถบัดนี้ รถลูกค้าแน่มาซื้อของ รถเจ้าของนำ บักพริกก็งามอยู่จ้ะปลูกใส่กระถางพี่น้อง เริ่มจ่อดอกแล้ว มีซ้ำนี่จ้ะ หอมเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันฝั่งนั้นนำฝั่งหน้าบ้านฝั่งโอ้ข้างบ้านฝั่งนะ ข้างนี้ก็บ่ได้ปลูกหยังหลายพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีเวลาดูแลสวนอยู่นานำแน่ ก็สิเป็นสวนครัวจ้ะ บ่ให้ ขาดดอกปลูกไว้ตลอดมะเขือบักแข้ง บักพริก ผักอีตูตะไคร้ข่า ไผมาถามหยังให้มีเบิดเลย บ่แม่นว่ามีไว้ขายเด้พี่น้องมีไว้เพื่อพี่น้องผู้อื่นเพิ่นบ่ได้ปลูกนั่นล่ะ กินนำ นี่จ้ะ ปลูกลี่ๆบางๆไว้จั่งบ่มีแมง ปีกายนี่ปลูกลงแปลงเลย ฝั่งหน้าบ้านก็ งามคัก บักพริกก็ออกดอกสะพรั่งเลยพี่น้องปลูกใส่กระถาง เวลาฝนมาน้ำมันขังแถวนี้ มันเป็นดินเหนียวดินก้นสระเอาขึ้นมาถมใหม่แล้วจ้ะ ผักกวางตุ้งก็กินเบิดแล้วล่ะพี่น้อง ตากดินไว้ก่อนสิปลูกแนวใหม่ลงสลับกัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฉีดยามมื้อเช้าพี่น้องเป็นฮอร์โมนนี่ฉีดยามมื้อเช้า ช่วงแดดออกส่ำนี้ล่ะจ้ะ บักพริกก็งาม ตัวกูดก็กูดไปโลด เป็นหน่วยให้ข้อยกินคือเก่านั่นล่ะ ปลูกใส่ท่อไว้นำ พื้นที่ว่างๆเล็กๆน้อยๆนี่ก็ ปลูกผสมผสานไว้อย่างละเล็กละน้อยพี่น้อง อันนี้ก็ตัดกิน ลกนำตัดนำพี่น้องเพื่อว่าให้มันโป่งขึ้นใหม่ แก่แล้วออกดอกแล้วนี่ ปลูกน้อยๆก็ยังกินบ่ทันอยู่ผักชีลาวนี่พี่น้อง กินกับป่น แซ่บหลายตำบักหุ่งก็กินแซ่บ <laughs> กินกับข้าวปุ้นน้ำยาป่าพี่น้องเข้ากันขนาดเลย มื้อวานนี่ก็เฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาป่า กินกับผักชีลาวโอ้แซ่บ อันนี้ผักชีหอมชีจีนเนาะบางคนก็เอิ้นผักชีป้อม เฮาปลูกบ่หลายเวลากินกะถ้าบ่ได้ใส่รากมันก็เด็ดเอาเด้อพี่น้อง เด็ดนี่ เด็ดยอดมันเดี๋ยวมันก็ป่งขึ้นใหม่ ถ้าบ่อยากปลูกดุ ถ้าคร้านปลูกดุนะพี่น้องพื้นที่น้อยๆเฮาก็เด็ดออกเอา เด็ดยอดมันมันก็แตกให้เฮากินใหม่ แปลงผักอันกระจ้อนแปลงนี่ก็ลง ต้นหอมไว้อีกจ้ะนี่ ต้นหอมไว้แล้วก็ผักชีลาวหว่านไว้เพิ่ม แล้วก็ผัก สลัดพี่น้อง ปลูกบักพริกไว้เสริมๆกันจ้ะ ทางนี้ก็เป็นข่าแดงปลูกไว้กินนอพี่น้องท่วมหัวลิบเลย ทางนี้ก็เป็นบักนาว บักนาวก็สูงบอกให้พ่อใหญ่ใส่อันตัดลงแล้วก็บ่ตัด ฝั่งนี้ก็สิเป็นป่าบักเขือป่าบักพริก ปลูกใหม่กำลังติดนี่พี่น้อง บ่ได้ปลูกมื้อเดียวจะเฮ็ดเวียกก็ได้ปลูกไว้ไปเทื่อละเล็กละน้อย อันนี้รากเน่าแล้วบ่รอดเฮาก็ลกถิ้ม แต่ว่าปลูกไปเรื่อยๆ บักเขือ กำลังงามเลยพี่น้องเขือขาว ดินกะแก่นแก่น ก็มาน้ำไว้ก่อนจั่งได้ขุดปลูกพี่น้อง มันต้องมีวิธีอยู่หั่นแหล้วเนาะดินบ่ดีเฮาก็ปรุงเอา นี่เฮาเสียหญ้าออกเฮาก็เอาใส่ ในกระถางนี่มันก็ซุ่มโดนบ่ได้รด3มื้อมันก็บ่เป็นหยังจ้ะ มะเขือเทศก็ ออกหน่วยแล้วพี่น้องนี่ เงยขึ้นมาก็สิมีดอกแค ดอกแคกับบักแฟงล่ะพี่น้องกำลังขึ้น บักแฟงสิให้ขึ้นเป็นหน่วยขึ้นข้างอันเทิงดอกแคเลยสิเป็นจั่งใด มาทางนี้ก็สิเป็น บักงูเงี้ยวพี่น้องข้อยปลูกใส่กะละมังไว้ กะละมังแตก มันซื้อในเพิ่นมาแพงพี่น้องถ้าปลูกลงดินเลยมัน เกิดแล้วแมงเต่าแตงน่ะมากินของข้อยเบิดก็เลยเฮ็ดแนวนี้ กำลังออกดอกพี่น้อง สิ ออกดอกสิได้กินหน่วยบ่ถ้าลุ้นนำกันจ้ะ มากันพู้นเดะกำลังเป็นหน่วยเป็นหน่วยอยู่ตัวนั่นพี่น้อง พู้นหลายอยู่จ้ะ ก็เฮ็ดข้างให้คือข้าง บักถั่วนั่นล่ะ มาทางนี้ก็สิเป็นบักกูดพี่น้อง บ่อึดอยู่อึดกินดอกจ้ะว่าแต่เราปลูกแล้วก็เรามีที่นำเนาะ กระถาง กระถางก็บ่ได้เก็บได้เมี้ยนเลย <laughs> ห่างแล้วหลายปีแล้ว ทางนี้ก็สิเป็นป่าบักเขือเทศ คือสิกินบ่ทันดอกคือบักเขือเทศปีนี้ หลายแรง นี่จอหน่วยแซวอยู่จ้ะ บักนาวว่าสิเอาออกพี่น้องว่าสิลงทุเรียนต่อมา เพราะว่าทุเรียนมันมักดินตัวนี้บักนาวเอาไว้ทุนเก้าสองต้น กับ ฝั่งนี้ก็พอ ข่าเหลืองปลูกในบ้านนี่มีกอหนึ่งจ้ะ ท่วมหัวละ2 เมตรแล้วล่ะคือ พามาเบิ่งหอมแดงต่อพี่น้อง หอมหัว นี่กำลังสิลงหัวแล้วจ้ะนี่ เริ่มแตกกอแล้ว ปลูกหัวเดียวหน่อยๆพี่น้อง มันกะ ใส่ฝุ่นให้ ปรุงดินให้มันก็งามคือเก่าละดินแก่นๆก็ได้ ม่วนอยู่นาก็บ่ทันงามอยู่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งม่วนอยู่นานำนี่เริ่มลงหัวแล้วจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้กินเองเบิ่งปีนี้หอมแดงนี่ ซื้อหัว พันธุ์มา5 กิโลโลละ80 บาทเบิดเงิน400จะไปปลูกอยู่นาพี่น้อง อยู่นาพื้นที่ว่างๆก็เลยปลูก นี่หอมเลยก็มีซ้ำนี่แหละอีกนี่ หมู่ปลูกใหม่ที่ลงคลิปให้เบิ่งจ้ะ ใส่ฝุ่นให้เรื่อยๆก็แตกกอไวอยู่ดอกพี่น้อง ผู้อยากได้ก็ใจเย็นๆจ้ะ ค่อยๆ มันโดน ใช้เวลาโดน กว่ามันสิแตกกอให้เต็มที่เนาะ 3 เดือนพุ้นละ ดอกไม้นี่ขาดบ่ได้ในสวน <laughs> มากหลายงาม มะเขือเทศ ใส่ตำบักหุ่งหลายขนาดเลยพี่น้องนี่ พาเบิ่งสวนครัวข้างบ้านหน้าบ้านจ้ะ นี่ อีกกระถางหนึ่ง หน้าฝนนี่แนะนำเด้อพี่น้อง ให้เอาขึ้นใส่กระถางไว้ แล้วก็ตากแดดไว้นำแน่ กระถางก็ต้องระบายน้ำได้ดีจ้ะ ให้มีไว้ เอาแนวต่อจักสองสามต้นก็ได้ มันจั่งบ่ดับ งามดีอยู่จ้ะ เพิ่นมักฝุ่นขี้หนูอยู่ มื้อเช้าก็เก็บไปป่นพี่น้อง ต้มไว้ บ่ทันได้ป่นดอก มะเขือ ป่นใส่ปลาดุกนี่แซ่บขนาดจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปขายของก่อน น้ำกำลังไหล สิหดสวนต่อนำ สวยแล้ว นี่บักแตงไทยก็มีอุ้มหนึ่ง พอได้กินอยู่ดอก หลังบ้านก็มีอีกอยู่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า